สวัสดีครับ นักเรียนป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วกับการเรียนออนไลน์ในวิชาศิลปะนะครับ วันนี้ผม มีหัวข้อเรื่อง การวาดปลาทองและ โดยใช้เส้นและรูปเรขาคณิตนะครับ โดยผมวุฒิชัยคำโทพลเป็นคนสอนวันนี้นะครับ โดยคำศัพท์ที่เราจะ ใช้วันนี้นะครับ นั่นก็คือ Goldfish ปลาทอง G O L D F I S H Goldfish ปลาทอง ส่วนคำที่สองนะครับคำว่า circle วงกลม C I R C L E circle วงกลม ส่วนคำที่สามนั่นก็คือคำว่า trapezium T R A P E Z I U M trapezium สี่เหลี่ยมคางหมู ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะครับ มีข้อหนึ่ง นักเรียนสามารถวาดภาพปลาทองนะครับ จากเส้นและรูปเรขาคณิตได้นะครับ ข้อสอง นักเรียนวาดภาพปลาทองให้ครบสิบภาพนะครับ ข้อสาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ คำสั่งของวันนี้คือ use circles, trapezium and curve to draw goldfish step by step as shown in the example หรือก็คือใช้วงกลม สี่เหลี่ยมคางหมูและเส้นโค้ง วาดภาพปลาทอง ทีละขั้นตอนตามตัวอย่างนะครับ จะใช้วงกลมนะครับในการวาดตัวของปลาทอง และก็ใช้สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ วาดเป็นหัวของปลาปลาทองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับใช้เส้นโค้งนะครับในการวาดเป็นครีบและหางของปลาทองครับ ต่อไปนะครับใช้วงกลมวงเล็กๆนะครับทำเป็นลูกตาของปลาทอง ส่วนขั้นตอนการวาดเกล็ดปลาทองนะครับ จะวาดไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่มีปากกาตัดเส้น เราอาจจะตัดเส้นโครงสร้างก่อนแล้วค่อยมาวาดเกล็ดทีหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเลย ส่วนของผมนะครับ ผมจะ มาตัดเส้นเกล็ดทีหลังนะครับ แล้วเราก็ตัดเส้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราร่างเอาไว้เลยนะครับหรือใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมใส่ลวดลายให้ปลา ปลาทองของเราก็ได้นะครับ อพอเราตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ยางลบลบเส้นดินสอของเราออกนะครับ ต่อไปมาเริ่มระบายสีกันเลยนะครับ โดยผมจะเลือกให้ปลาทองของผมเป็น แน่นอนแล้วครับ เป็นสีส้มแน่นอนครับ กดเข้มนะครับ บริเวณตรงปลายหัวนะครับ แล้วก็ตรงกลางตัวนะครับ แล้วก็ค่อยระบายเบาๆออกไปตรงด้านข้างนะครับ เบามือไปเรื่อยๆครับ เอาไว้เผื่อผสมสีที่มันอ่อนลงนะครับ นั่นก็คือสีเหลืองนั่นเอง ต่อไปบริเวณส่วนอื่นของปลาทองเหมือนกันครับ เช่นครีบนะครับ ตรงใกล้ตัวผมจะระบายเข้มๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยเบาออกไปด้านตรงปลายครีบนะครับ ทำเหมือนกันสองข้างนะครับ และก็หางเหมือนกันครับ ส่วน หัวนะครับ ผมจะให้เข้มจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ต่อไปหางเหมือนกันครับ เข้มจากด้านบนนะครับ แล้วก็ค่อยเบามือลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ เบาลงมาเรื่อยๆ เอาไว้สำหรับผสมสีนะครับ ส่วนปลาทองของผมนี่ผมจะให้มีลายขาวบริเวณปลายหางปลายครีบนะครับ ส่วนนักเรียนจะทำลวดลายอื่นก็ได้นะครับ นักเรียนอาจจะมีตัวอย่างเซิร์ชดูปลาทอง แต่ละแบบก็ได้นะครับ จะได้ไม่ซ้ำกัน จะได้ดูสนุกสนานนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ผมจะเอาสีเหลืองนะครับมามาระบายทับสีส้มที่เราอ่อนเอาไว้เมื่อกี้นะครับ สีเหลืองกับสีส้มก็จะได้กลมกลืนกันไปเลยนะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นด้วยสีแดงนะครับ เอาสีแดงมา ระบายบริเวณเกล็ดนะครับ บริเวณซอกเกล็ด บริเวณตรงไหนที่มันต้องต้องเป็นเงาเงานะครับ ตรงไหนที่มันลึกๆเราสามารถใช้สีแดง ผสมกับสีส้มเล็กๆน้อยๆได้ครับ ต่อไปนะครับ เป็นบริเวณโคนหางนะครับ ก็จะเข้มๆเหมือนกันครับ ใช้สีแดงเพิ่มน้ำหนักให้สีส้มนะครับ ตรงไหนที่เราต้องการให้เข้มเราใช้สีแดงเพิ่มไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตาปลาทองผมจะใช้สีฟ้าอ่อนๆนะครับ ระบายเบาๆไม่ต้องกดเข้มนะครับ ระบาย แค่อ่อนๆนะครับ ตรงปลายครีบปลายหางอย่างนี้ก็สีฟ้าอ่อนๆนะครับ เพียงเท่านี้ปลาทองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งตัว ให้นักเรียนทำให้ครบสิบตัวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหม นักเรียนน่าจะทำกันได้นะครับ ใครที่วาดปลาทองเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมตกแต่ง background ให้สวยงาม และแต่จินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ ส่วนใครที่วาดเสร็จแล้วนะครับ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับ ลงในกระดาษเลย และจากนั้นนะครับให้นักเรียนถ่ายรูปส่งนะครับ ส่วนงานชิ้นนี้ของนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งขยำทิ้งนะครับ เก็บเอาไว้ให้ดีนะครับ เพื่อที่จะมาส่งกับผมในวันที่มีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ วาดรูปเสร็จแล้วอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ด้วยนะครับ ฝากให้นักเรียนตกแต่งผลงานของตัวเองให้สวยงามนะครับ และก็สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ